นี้เราทำอาหารช่วงกลางเดือนนะครับ อันนี้เมนูแรกนะครับตำมะละกอสองนะครับ เมนูอะไรครับครูดอยครับ
ขายอะไรอยู่
ผัดมาม่าขี้เมา
ผมส่งต่อ
ผัดมาม่าขี้เมานะครับ อันนี้คือเมนูที่สองนะครับในช่วงกลางเดือนของเรานะครับ
ผมเกิน
ก่อนเงินเดือนจะออกนะครับ
ที่ซื้อมาบอก
เนี่ย
อันนี้รสชาติ
สวัสดีแกหรือยัง
อะไรนะครับ
คุณไม่ไปคือว่าไว้
สวัสดีครับพี่ยัง
โอ้นะครับ
ได้ไปคือว่าตอบ
แจ่มมากนะครับ
นี่แหละไหลแต่ครั้ง
วันนี้เชฟนะครับ
ไปไปเอา
พี่อัดนะครับ
อันนี้เพราะว่า
กลับบ้านไหมอาทิตย์นี้
อันนี้อะไรเนี่ย
เพราะเอกสาร
อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือพวง
ขอความอนุเคราะห์มันอยู่ในห้องผอ
อ่าวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ เมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้เอ่อเป็น
ส้มตำใช่ไหมหรือว่า
เรารู้จักครูวีรพงศ์อยู่แล้ว
ส้มเป็นส้มตำนะครับ
ไม่ใช่ยำเมื่อแบบเหมือนเมื่อวานนะ
ใช่อันนี้วันนี้จะอร่อยกว่าเมื่อวาน
แล้วก็เข้าไปฟัง
ไปเอินเบ
ครับ
ครูวีรพงศ์นี้ก็
ลกับบิ๊
ครับ
เข้าไป
เบลกับนางเซย
ได้เลย
อันนี้ก็
หรือไม่
อาหารเที่ยงวันนี้นะครับ
จากบ้านเราเลย ใช่ไหมล่ะรู้จักบ้านห้วยไหม
เรียบอ่ะ
ตรงโรงแรมอ่าอาวิไล
โอ้ อันนี้ผัดมาม่า
ไม่ไม่มาม่านี่ขี้เมา
อันนี้อะไรล่ะขี้เมา
อันนี้อันนี้ขี้เมาครับอันนี้มาม่า
โอ้ สุดยอดของจริงนะครับ
เล่นตัวเองซะละ
พอจะอยู่ไหม
ใส่ไปแล้วจะกลับบ้านตอนไหน
ไม่เอา
รอดู
โอ้
อันนี้พักพักกว่าหรือยังไง
ใช่ผัดผัก
อยู่ให้เป็นเดือนก่อน
ผัดมาม่าใส่ผัก
เข้าใจ
ครับผมครับครับ
ฝีมือการแกะกระเทียมอันนี้พ่อบ้าน
คือถ้าฉันไม่จ่ายนี่ก็ต้องกดสอง
พ่อบ้านของแท้
เดี๋ยว
ใช่
วันนี้นะครับผ่านนะครับพาพยาป๊อกป๊อก
ไปกับอาจารย์ ถ้าไม่ไปใช้ไม่ถูกหรอกเชื่อ
อันนี้กระเทียมนะครับ
ฝีมือฝีมือเชฟ
ใช้ได้อยู่แล้วถูกไหม
กระเทียม
เชฟปี้อัธสอนนะครับ
เราใส่กระเทียมลงไปนะครับ
เดี๋ยว
ใส่กระเทียมลงไปก่อน
ถ้า
แต่ถ้า
เอา
ขึ้นโบสถ์ปีโบสถ์
บ่ได้ดอก
มาขึ้น
ฝีมือการ
วันเดียววันละชั่วโมง
ตำพริกนะครับ ของจริง
ขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ขา
ต้องต้องตำเวลาตำต้องดังด้วยนะครับมี
มาขึ้นชั่วโมง
ต้องดังต้องดังใช่
เสียงดัง ป๊อกป๊อก
ไม่ไอ้ฟ้าสีเหลืองตัวนี้เออนั่นไว้
หลัง ติด พี่อีท หลังนั้นก็สิเป็นหลังว่าบันนี้เขาก็เลย แต่พี่โก้บอกต้องเท่าไหร่
ต่อยโดยมาจากการ
อันนี้ใส่ไปนึง
ทำอยากต่อเติมกับบอเดอร์รอรอ
เดี๋ยวให้
เออเพราะว่า
อะไรนะ
อันนี้เราจะเอาปลาร้าไปต้มเหรอ
มืออื่น
ครับเอาเวลาไปต้ม
อันนี้เขาต้มมาแล้ว
เดือดคือที่ผมอยากไปมาเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ผมจะไปจ้องห้องไว้ก่อน
หมายถึง
อันนี้มาม่า
เพื่อ
ใช่วิ่งวิ่ง
สุดยอดนะครับ
โรงแรม อยู่น้ำเขา
แสบแสบเอาสามตัวขึ้นมาแล้วนะกำลังกระทะยังไม่
แต่ว่าแต่ว่า
ใส่หมดเด้อขอ
ไอ้หมายมั่นไอ้โคสารา
โอ้ย
โอ้โหย
นามสกุลคนหมายมั่น
ของจริง
ยอดเยี่ยม
โคสา
เราปรุงน้ำก่อนนะครับ
ยังไม่พอใช่ไหมอาจารย์
อืม
เอาไม่พอแล้วดิ
โอ้ย
ไม่ยอมเปลี่ยนก็ไม่คุยกับมันอยู่แล้ว
เอาจริงเหรอ
ชิมจนครบห้านิ้วเหรอ
มันไม่เข้าของผมมา
โอ้
ไอ้ยาเผ็ด
ตั้งแต่
เอาใส่
ดอยไม่ต้องเลยมะเขือเทศใส่ยัง
สัปดาห์ที่เจ็ดที่แปดสองคนอ่ะไปสอบ
เก็บไม่เผ็ด เอาเอาเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
อ่าแนะนำดูอ่า
ปาดยังไง
DIY
แล้วแต่คุย
ถามว่า
ใส่
เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ
เครียด ผมถามเพื่อนแล้ว
เสียงมาก
ผมนึกว่าอยู่หมอแต่ที่ดูก็คือแฟน
เอาจานก่อน
เอาตังค์ออกมาข้างนอกอย่างเดียว
ตำแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว
สาวนั่นก็
สุดยอดมากนะครับ
ตำเยอะมันไม่หมด
เลิกกับแฟนก็มาเรียนกับแฟนใหม่ที่โอเคมากองกันตรงนี้
เมนูส้มตำ
ครับ มากินน้ำส้ม
เราลองมากองอยู่
โอ้
ไอ้ผัดมาว่าน
เอ่ออันนี้ส้มตำนะคร
โอ้โ
ใช่ไหม
ับนี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ
ห สุดยอดมากเลย จากแม่
น่ากินมาก มีเมนูที่อย่างนี้นะครับ ม
ครับผมี
ส้มตำผัดมาม่าขี้เมานะครับ
มาดอย
มาม่าผัดมาม่าอยู่นั่นขี้เมาอยู่นี่นะครับ
ครับ อร่อย อร่อย อร่อยไม่เดี๋ยวเพิ่งล้าง.